อินเทอร์เน็ตเป็นจุดสำคัญเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว นำพาคำเตือนภัย การขอความช่วยเหลือ และการลงพื้นที่ไปถึงผู้ประสบอุทกภัยในหลายสิบจังหวัดครับ thaiflood.com เป็นผลพลังคนออนไลน์ภาคประชาชนแห่งแรก ๆ ที่นำความช่วยเหลือไปสู่พี่น้องประชาชนในภัยพิบัติครั้งแล้วครั้งเล่าตลอด 2 ปี จากข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์ที่ท่วมท้น ถูกยืนยัน กลั่นกรอง คัดแยกเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้แรงน้ำใจถูกส่งไปถูกที่ถูกเวลา
ก็ สื่อพวกโซเชียลมีเดียสื่อดิจิตอลเราใช้ในงานบันเทิงซะส่วนใหญ่นะครับ ทักทายกันเล่นกันเล่นเกมกัน แต่ในยามคับขันนี้เรากลับเห็นว่ามันมีพลังค่อนข้างมากเลย สิ่งเดียวที่อยู่ในมือเรานี่แหละ ที่เราจะใช้ตั้งแต่เรียกร้องขอความช่วยเหลือ ระดมความช่วยเหลือ ชี้เป้าจุดต่างๆ หรือแม้กระทั่งจะเตือนภัยนะครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันว่าบางครั้งก็มีข่าวลือออกมา อันนี้ก็จะต้องช่วยกันแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ช่วยกันบอกต่อๆว่าอย่าตกใจกับข่าวลือต่างๆ แต่ว่าก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ได้ครับ ก็คือปรากฏการณ์ซึ่งทำให้เราเห็นว่าคนไทยมีน้ำใจ แล้วก็ไม่ทิ้งกันในยามที่เราลำบากครับ
การเตือนภัยและความช่วยเหลือถูกจัดแบ่งเป็นรายจังหวัด มีสีบอกความรุนแรงที่ชัดเจน เพื่อให้การตัดสินใจส่งความช่วยเหลือดำเนินการได้ตามลำดับ มีระบบการรวบรวมและรับแจ้งร้องทุกข์ผ่านหน้าเว็บ ที่จะถูกนำไปตรวจสอบซ้ำ รายการข้อมูลติดต่อแจ้งภัยและศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งช่องทางการบริจาคเงินที่ถูกต้อง ขณะที่ยังมีข้อมูลสถานการณ์ล่าสุด หรือเตือนภัยจากทั้งภาครัฐและภาคประชาชนผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ รวบรวมนำเสนออย่างเป็นระบบและเข้าถึงง่าย เพื่อให้เกิดการตระเตรียมไม่ใช่ตื่นตูม ทั้งผ่านเว็บไซต์ thaiflood.com โดยตรง หรือผ่านแท็ก thaiflood ที่ผู้คนบนทวิตเตอร์ต่างร่วมใจกันให้ข้อมูลข่าวสารไม่ขาดสาย thaiflood.com จึงเป็นเครื่องมือจากการร่วมแรงภาคประชาชนครั้งสำคัญ ดึงพลังสมัครสมานสามัคคีของคนไทยออกมา ให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าไม่มีใครทิ้งกันไปอย่างแน่นอน